และได้ประกันตัวชั้นสอบสวน พนักงานสอบสวนสน.พญาไทยื่นคำร้องขอผัดฟ้อง ซูโม่ตุ๋ย หรือ อรุณ ภาวิไล คดีเมาแล้วขับชนรถคนอื่น หลังเจ้าตัวปฏิเสธ และได้ประกันตัวชั้นสอบสวน วันนี้ 22 เมษายน ที่ศาลเขวงดุสิต พนักงานสอบสวนสน.พญาไทยื่นคำร้องขอผัดฟ้องครั้งที่ 1 นายอรุณ ภาวิไล หรือ ซูโม่ตุ๋ย ผู้ต้องหาต่อศาลแขวงดุสิต ซึ่งนายอรุณถูกตั้งข้อกล่าวหาขับขี่รถขณะเมาสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่นเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนรถอื่น ได้รับความเสียหาย และฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานที่สั่งให้มีการทดสอบปริมาณแอลกอฮอล์อันเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 มาตรา 43 2 4 160 ตรี 142 วรรค 2 154 ชั้นสอบสวน ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ และได้รับการประกันตัวชั้นสอบสวน โดยพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนมาตลอดจะครบเวลา 48 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่สามารถจะฟ้อง จึงยื่นคำร้องขอผัดฟ้องเป็นเวลา 6 วันตั้งแต่ 22 ถึง 27 เมษายนนี้ เนื่องจากยังต้องสอบพยานอีก 4 ปาก และรอตรวจสอบประวัตินิ้วมือผู้ต้องหากับตรวจสอบใบขับขี่ของผู้ต้องหา ซึ่งศาลพิจารณาคำร้องและเหตุผลความจำเป็นแล้ว จึงอนุญาตให้ผัดฟ้องตามขอ ทางด้านซูโม่ตุ๋ย หรืออรุณ ภาวิไลเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มักกะสันดำเนินคดีในข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานกับฝ่ายไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานที่ให้มีการทดสอบปริมาณแอลกอฮอล์มาแล้วเมื่อปี 2552